คุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดภูเก็ตกันหน่อยเรื่องนี้ผมต้องขอเตือนนะฮะ สำหรับใครที่อาจจะอ่อนไหวพอพูดถึงเรื่องของเด็กนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นที่เกิดขึ้นเราอยากจะช่วยเหลือเด็กเพราะเด็กไม่สามารถที่จะพูดอะไร มาก ได้
อืม
โดยเฉพาะเด็กสองขวบเพื่อนบ้านเลยต้องออกมาพูดแทนเพราะเขาทนพฤติกรรมไม่ไหว นะฮะพฤติกรรมไม่ไหวที่แม่ ไปทุบตีเด็กอายุแค่สองขวบทุบตีเป็นประจำ ล่าสุดนะฮะทุบตีเด็กจนสลบ และกะโหลกร้าวด้วยนะครับมาติดตามเรื่องนี้ฮะเป็นสภาพของเด็กหญิงพลอย นามสมมุติครับคุณผู้ชมอายุแค่สองขวบเท่านั้นถูกทำร้ายร่างกายจนหน้าตาบวมช้ำร่างกายบาดเจ็บหลายแห่งเพื่อนบ้านทนไม่ไหว ต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่รีบมารับตัวเด็กไปรักษาที่โรงพยาบาล เหตุเกิดภายในชุมชนบริเวณซอยข้างสนามสุรกุล อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับสอบถามเพื่อนบ้านก็บอกว่าผู้ที่ทำร้ายเด็กวัยสองขวบก็คือพ่อแม่ของเด็ก
อืม
ทุบตีทำร้ายลูกสาวจนสลบ กะโหลกร้าว แม้จะเข้าใจว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัวแต่คนในพื้นที่รับไม่ได้จริงๆเพราะสงสารเด็กฮะ ต่อให้เป็นเรื่องในครอบครัวถ้าเจอเด็กถูกทำร้ายแบบนี้คุณผู้ชมฮะ เข้าไปครับเป็นพลเมืองดีต้องเข้าไปช่วยเข้าไปช่วยก่อนเลยนะฮะเพราะเด็กไร้เรียงสาเป็นผ้าขาวอ่ะ
อืม อืม
ล่าสุดช่วงเที่ยงวันนี้เองฮะนายเฉลิมพงษ์แสงดีท่านเป็นสสพรรคประชาชนเขตสองครับพร้อมด้วยตำรวจสภ.วิชิต ได้มาเชิญตัวแม่ของเด็กไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.วิชิตแล้วนะครับ สอบถามนางสาวจูนซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่โทรแจ้งรถพยาบาลให้มารับตัวน้องไปรักษาที่โรงพยาบาลก็เล่าว่า พ่อแม่น่ะตีเด็กทำร้ายเด็กทุกวัน
ทุกวัน
โอ้
ทำมานานฮะ
นานแล้วด้วยเหรอคะ
อืม
นี่สองขวบ
อืม
เออ
ทำมานานนี่คือย้อนไปน้องกี่ขวบ
นั่นน่ะสิ
โอ
ก็ไล่มาเรื่อยๆแล้วครับสองขวบ
้
ก็อยู่บนโลกใบนี้เท่าไหร่ล่ะยังไม่ถึงพันวันแล้วมั้ยฮะ
อื ม
อืม
นี่แหละครับ เพราะอะไรเพราะบอกพ่อแม่เด็กไม่พอใจที่เด็กปัสสาวะอุจจาระรดบนที่นอนแล้วไม่บอก ก็ทำให้พ่อแม่เนี่ยตีทุกครั้งที่น้องขับถ่าย ด้วยความเคารพฮะ น้องอายุแค่สองขวบนะครับ
โอ้คุณผู้ชมดู
ดูสภาพสิน่ะ
ดูตา
ทีมงาน
เออ
พอเหอะภาพเอาเป็นภาพอย่างอื่นไป
อืม
บางวันนะฮะพี่จูนเขาบอกได้ยินเสียงร้อง แต่บางวันก็เห็นกับตาจนเมื่อวันซืนชาวบ้านละแวกใกล้เคียงเขาทนไม่ไหวฮะ
อืม
เพราะน้องโดนตีจนสลบก็เลยโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินมารับตัวน้องไปรักษา ขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งความนะครับเอาฟังเสียงเพื่อนบ้านพลเมืองดีหน่อยฮะ
ก็คือเด็ก ไม่บอกอะค่ะ แล้วก็แม่เขาก็ตี
ทุบตี
ค่ะ
ทุบตีบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ ทุกวันเลยทุกครั้งที่ ไปมา
เป็นเวลานานหรือไม่
ห้าหกเดือนแล้วค่ะ
ห้าเดือนครอบครัวเขามีกันกี่คนนะครับ
ค่ะ ห้าคนค่ะ ลูกสามแล้วก็พ่อกับแม่ตัวน้องอยู่โรงพยาบาลค่ะ
ห้าคน ครับ
ค่ะ แต่ตอนที่ว่ารถโรงพยาบาลมารับก็คือเด็กไม่มีสติค่ะ
แต่ชาวบ้านเท่านั้นได้ยินไหม
ได้ยินกันทุกคนค่ะ แต่ว่าไม่มีใครกล้าไปยุ่งหรอกเขาเขาก็กลัวกัน
คือฟังเมื่อกี้โดนตีแบบนี้มา ห้าหก เดือนแล้วนะ นั่นหมายความว่าตั้งแต่ขวบกว่าๆนะ
ค่ะ
อือฮึ
นะคะ แล้วก็นอกจากพี่ผู้หญิงคนนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีนายวรพลค่ะ อยู่เป็นเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่หลังติดกันเลยนะคะ ก็บอกว่าก็ได้ยินเสียงดุด่าทำร้ายร่างกายกันแบบนี้เกือบทุกวันเลยอะจริงๆอะเคยไปเตือนเขาเหมือนกันนะ เพราะว่ารับไม่ได้ที่มาทำกับเด็กตัวเล็กๆแค่นี้เด็กเล็กเกินไปอ่ะแต่พอไปเตือนพ่อเตือนแม่เขาปรากฏโอ้โหเขาเถียงกลับตลอดเลยเบื้องต้นนะคะจากการสอบปากคำนางแหม่มนามสมมุติอายุ สามสิบแปด ปี เป็นแม่ของน้องอายุ สอง ขวบนี่แหละค่ะ ก็ให้การรับสารภาพบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา คือลงมือตีลูก เพราะโมโหตามที่เพื่อนบ้านบอกเลย ลูกไปปัสสาวะไปอุจจาระบนที่นอนตีตามตัวแล้วก็ตบเข้าไปที่ใบหน้า จนลูกเนี่ยนะคะ กระเด็นหล่นลงมาหัวฟาดพื้น จนกระทั่งหมดสติไปค่ะ จากนั้นก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
อืม
มาวันนี้ตำรวจก็เลยอ่ะเป็นแม่ใช่ไหมล่ะทำลูกแบบนี้มาสอบปากคำกันหน่อย แล้วนำตัวไปตรวจปัสสาวะด้วย ไม่ต้องสืบเลยค่ะคุณผู้ชม ผลเป็นบวกนะคะ เจอสารเสพติดในร่างกาย เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างแจ้งข้อกล่าวหาตามขั้นตอน ส่วนเด็กน้อยอายุสองขวบตอนนี้อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่พม.ภูเก็ต แล้วก็ยังคงต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลต่อไป เพราะว่าสภาพร่างกายน้องบอบช้ำมากนะคะ
อืมแล้วก็ยังมีเด็กในบ้าน
อืม
นอกจากน้องสองขวบ บอกบ้านเนี้ย
อืม
มีลูกด้วยกันทั้งหมดสามคนใช่ไหม
ค่ะ
มีสองขวบแล้วก็ยังมีอีกสองคน
พม.
อืม
ต้องเข้ามาดู
ค่ะ นะ
ต้องเข้ามาต้องเข้ามาช่วยครอบครัวนี้อย่างเร่งด่วนนะครับ
อืม
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ